อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว กดลงรถ นี่เปิดประตูทุกคน โค <laughs> ตรเฟี้ยว เออเปิดประตูได้ด้วยอะอย่างเฟี้ยวอะ ว้าว ไงดูท่าเดินอย่างตึง สวัสดีครับมาพบกับผมเองและกูลุงชาโด SD1 นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Drive Zone Online นะครับผมซึ่งลุงเคยรีวิวไปแล้ว แล้วก็รอบนี้มันอัปเดตใหม่นะครับผมซึ่งรอบนี้ Update ความพิเศษของมันก็คือสามารถสร้างตัวละครแล้วก็ ลงจากรถได้นะทุกคนนะ <laughs> ในที่สุดมันก็มาแล้วนะ นี่ครับผมการสร้างตัวละครนะคือในตัวละครของเกมเนี้ย มันออกเป็นแนวการ์ตูนนะทุกคนนะมันคือมันยังไงอะ มันได้ทั้งชายทั้งหญิงนะเนี่ยดูผู้หญิงไหม มันออกเป็นแนวการ์ตูนนะแบบ คือถ้าเป็น Car Parking อ่ะมันจะมีความสมจริงมากกว่า ใช่ไหม ตัวละครของตาลุงชาโดอะไรเงี้ย แต่ไอตัวละครในเกมเนี้ยมันดูแบบยังไงอะ มันดูแปลกๆอ่ะลุงว่ามันแปลกๆไหม อ่ะ เราจะเป็นพอลวอลเกอร์เนี่ยวะฮะทรงผมก็มีอยู่3ทรงใช่ไหม ผมอะไรผมแดงอ่ะผมขาวแล้วกัน ผมดำผมทองอ่ะผมบลอน สีผิว อ่ะโอ้โหผิวโคตรดิบ อ่ะ ก็มีประมาณนี้ทุกคนสีผิวนะก็เข้ามาก็เล่นกันได้เลย นะครับผม โอเคเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับผมว่าเป็นยังไงนะมีแต่งชุดด้วยนะ มีเสื้ออยู่สี่ชุด คือเขาเพิ่งอัปเดตใหม่ก็เขาก็ยังไม่มีแบบชุดเยอะนะ ก็ประมาณนี้อ่ะ นี่ชุดนี้เลยอย่างเท่ เท้าแดงรองเท้ามีหลายสีนะ เท้าแดงไปเลยครับน้องๆอ่ะ ก็อันนี้ใช้ชื่อนะ ป้อนชื่อผู้ใช้ ป้อนชื่อผู้ใช้ อ่ะสร้างเสร็จแล้วนะทุกคนนะเราก็เดี๋ยวเข้าไปเจอกันในเกมนะครับผม เกมก็เฟี้ยวอยู่นะมันจะเป็นสไตล์แบบนี้เห็นไหม สไตล์แบบมีสังคมมากขึ้นนะ นี่ปรับแต่งมีรถคันใหม่ก็มานะอัปเดตใหม่รถคันใหม่ชุดแต่งใหม่อะไรอย่างนี้นะครับผม มานะก็ มีอยู่หลายคันเหมือนกัน นะครับผมอ่ะเฮ้ยอันนี้รู้สึกว่าลุงเคยเล่นแล้วนี่หว่าเนี่ยแล้วก็แต่งไว้แล้วด้วย ใช่ลุงเคยเล่นไปแล้วแล้วแบบมันอันเดิมไงคืออันเดิมเลยนะเพราะลุงเคยเล่นตอนที่มันเปิดใหม่ๆนะครับผมแต่ว่าตอนนี้มันขึ้นแปลว่าขึ้นเขียนว่า beta นะเซิร์ฟเวอร์ beta นะก็คือทดลองอะไรเงี้ยมันลุงก็ยังงงๆอยู่ว่า มันเป็นยังไงนะ ดูนะครับผมว่าเกมก็เป็นภาษาไทยด้วยนะ ก็มีอะไรมาใหม่บ้างนะก็มีเนี่ยพวกนี้แหละแล้วก็มีพวกแผนที่ใหม่นะแผนที่เครื่องบิน นะครับผมนี่ดูรถนี่อันนี้คือรถน่าจะเป็นรถที่มันขายเป็นแบบแต่งไว้แล้วนะ ก็เฟี้ยวอยู่นะมัน คือชอบเกมนี้การแต่งรถเนี่ยมันแบบว่ามันหลากหลาย มันไม่ต้องมานั่งปั้นเองนะครับผมมันสามารถจับนู่นจับนี่จับพวกนู่นนี่มาใส่ได้นะครับผม ส่วนพวกนี้ก็เป็นรถเติมนะนี่รถมาใหม่มาสด้านะ Porsche GTR รถมาเยอะมากมากกว่าเดิมนะอันนี้คันนี้มาใหม่ใช่ไหม อันนี้มันเป็น Honda ป่ะเอ้ยไม่ใช่เด็ก Ferrari Ferrari นี่รถมาใหม่นะก็มีพวกเนี้ยก็มีอันเนี้ย Lambo นี่มีนี่มีซีเวียมาด้วยมาใหม่นี่คันนี้ S15 นะ S15 มาใหม่ นะครับผมแล้วก็มีการลุ้น ซื้อเลยก็ได้หรือจะลุ้นเปิดกล่องก็ได้นะครับผม S15 นี่น่าจะประมาณเท่าไหร่อ๋อต้องเปิดกล่องนะรถที่มีกล่องอยู่ข้างล่างเนี่ยจะเป็นรถที่มันต้องเปิดกล่อง นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลุงไปดูก่อนนะว่าลุงมีรถอยู่คันไหนบ้างมีอยู่3คันใช่ไหม มีเต้าหู้เมื่อกี้แล้วก็มี Rx7 นะ Rx7 นี้นี่ดูแต่งไว้จัดเต็มเลยทุกคนนะดู ลุงจำได้แล้วว่าลุงเคยเล่นแล้วก็แต่งไว้แล้วนะครับผม ก็มีคันนี้อ่ะเอา Rx7 ไปเล่นดีกว่า นะ รถก็เฟี้ยวอยู่นะ มันแต่งได้เยอะทุกคนนี่มีตู้นี้มันน่าจะเป็นตู้อ๋อนี่ไงสุ่มได้ทุกคน สุ่มตู้ได้รถดิโอ้โหได้เงิน อันนี้สุ่มไปแล้วไม่เป็นไร เฮ้ยมันสุ่มได้อีกเรื่อยๆนะทุกคนนะเนี่ยดูดิ สุ่มตู้อันนี้ได้เงินอีกแล้ว โอเคหมดอันนี้สามารถใส่เทอร์โบได้แล้วนะรถบางรุ่นนะครับผม จะสามารถเริ่มแต่งได้แล้วนะไอ้คันนี้เอ้ยปิกาจูเหรอ เฮ้ยทำไมมีคันนี้ด้วยอ่ะ อ๋อเป็นลายที่แบบว่าสามารถ คือได้เป็นลายที่เขาแต่งมาให้นะครับผมเราก็ติดตั้งเข้าไปเลย เราก็จะได้รถนี่มันก็จะเป็นลายที่แต่งมาแล้วนะ เป็นคล้ายๆเป็นลายที่ เป็น skin นั่นแหละนะสามารถติดตั้งได้เลยไม่ต้องมานั่งแต่งเองนะอันนี้ก็รับ เข้าไป อ่ะนี่ก็สามารถแต่งตัวละครได้นี่อันนี้ก็มีชายหญิง มีหนวดมีเครามีผม อ่ะก็แต่งกันไปเสื้อผ้าก็ ประมาณนี้ มันก็ยังมีเยอะนะก็ไปซื้อเอา มีชุดเดี๋ยวดูร้านค้าก่อนนะร้านค้าพวกช็อปชุดมีชุดเยอะไหมอ๋อมีชุดเยอะนี่ชุดลายทรงลายเสือ ชุดเยอะนี่ชุดเยอะนี่ชุดเยอะอยู่นะมาซื้อเอาข้างในนะครับผม มีเปิดกล่องด้วยนะโอ้โห นี่ Car X Dip เฟี้ยวอ่ะ เปิดกล่องเนี่ยเปิดกล่องได้นะมีราคาอยู่นะใช้ทอง นะครับผม มีชุดมีตู้คอนเทนเนอร์นะพวกนี้ใช้กล่องใช้ทองนะ ก็ใครอยากเล่นหรืออะไรก็เติมได้นะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นพวกงานพวก job ต่างๆ quest ต่างๆที่เราต้องทำรายวันนะครับผม ก็จะได้เงินมาเห็นไหมเงินในเกมนะ มีอยู่600,000นะ โอเคก็มาประมาณนี้เราลองเข้าไปดูในเกมนะผมว่า มันจะเป็นยังไงนะการลงรถการเปิดตัวอะไรเงี้ย ว่ามันเป็นไงนะครับผมอ่ะลองเข้าไปดูเกมครับผม ก็มันสามารถสร้างห้องได้ใช่ไหมเดี๋ยวดูนะมันมีแชทโลกด้วยนะตรงนี้ นี่ในแชทโลกนะ นี่ตลาดนี่มีแชทตลาดแชทโลกนะ นี่ก็พิมพ์ได้นะครับผม ทำไมคนถึงไม่เล่นนะ คนเล่นน้อยหรือเปล่ามันก็เลยไม่สนุกหรือว่ายังไงนะผม เกมมันยังทำไม่ มันยังทำไม่สมบูรณ์แบบนะ มามีแชทโลกนะแล้วก็มีอะไรอีกอะมีสามารถสร้างได้นะทุกคนนะ สร้างเซิร์ฟเวอร์เรา อันนี้เอาคันนี้ไปเล่นดีกว่า อันนี้ไหมนี่กด โลกที่เปิดกว้างอันนี้น่าจะเป็น Open World ซ้าย อันนี้เรียนสอนขับรถแล้วก็มีการแข่งขันก็คือแข่งกับเพื่อนแล้วก็แข่งรางวัลอะไรเงี้ยแข่งกับบอท แล้วก็อะไรเนี่ย ผ่านไปได้11นาทีอะไร drift รถอ๋อนี่เป็นโหมด drift รถมาใหม่อันนี้ก็เป็นโหมดที่ปิดอยู่นี่จะมีเวลานับถอยหลังที่เปิดมีเวลาเปิดของมันมีเวลาปิดนะการแข่งขันสนามแข่ง อันนี้ได้เป็นสนามแข่งนะแล้วก็มีทดสอบทักษะอันนี้ก็ปิดอยู่แล้วก็เกม ที่ปรับเองนะ เปิดโลกกว้างไหมลองเปิดโลกกว้างดิ มันสามารถสร้างห้องแล้วก็เข้ามาได้ถึง30กว่าคนนะ32คน มันก็โอเคอยู่นะ คนมันเยอะดีนะครับผม ก็ลุงได้ข่าวมาว่าไอ้เจ้าของ Car Parking นะครับผม จะ มีการปิดเกมหรือเปล่าลุงไม่แน่ใจนะ มีแบบเสียวๆกันอยู่นะ ลุงได้ข่าวอยู่นะครับผมว่าฝรั่งเขาบอกมานะว่า เจ้าของเกม Car Parking อ่ะเขาแบบ คือเขา fail อะไรเงี้ย เขาไปอะไรไม่รู้อ่ะแล้วเขาก็หัวร้อนหรืออะไรสักอย่างเฮ้ยมีคนท้าว่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งท้าดิขอขับเล่นก่อน อ่ะ เกมก็ยังเหมือนเดิมนะอ่ะเดี๋ยวมาดูการลงรถนะครับผมลงรถตรงไหนวะลงรถตรงไหนอ่ะ ลงรถตรงไหนก่อนนะ <laughs> งงอ่ะ เดี๋ยวกดดูข้อความนะไม่มีการคุยอะไรกันเลยอ๋อนี่ไงเจอแล้วกดลงรถนี่เปิดประตูทุกคน โคต<laughs> รเฟี้ยว เปิดประตูได้ด้วยนะอย่างเฟี้ยวอ่ะ ไงดูท่าเดินอย่างตึง ท่าเดินมันก็คล้ายๆ Car Parking อยู่นะท่าวิ่งท่าอะไร เฮ้ยก็เอาเรื่องอยู่นะ แล้วทำอะไรได้มั่งอ่ะกระโดด อ๋อกระโดด กระโดด <laughs> มันก็กระโดดเหมือน Car Parking เลยนะ อันนี้ก็ สามารถแบบลงรถเล่นได้นะนี่ก็มีไมค์เปิดไมค์ได้คุยแชทได้นะครับผมลองแชทดู มันจะเป็นห้องแชทแบบนี้สวัสดีครับ นี่มันก็จะเป็นห้องแชทแบบนี้อ่ะขึ้นข้อความข้างบน นี่ก็ดูคนในเกมนะดูนะโอ้คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยด่านนี้ก็อยู่ประมาณ กี่คนไม่รู้ มันไม่เยอะมากนะมันไปอยู่ห้องใหญ่มากกว่าแมปใหญ่ อ่ะ ก็ประมาณนี้ทุกคนดูขึ้นรถเฟี้ยวจัด ก็มีโทรศัพท์ขึ้นมาเนี้ยจะมีพวกโดรนเหมือนกันนะนี่มีโดรนมีลงรถ บินโดรนได้นะทุกคนเนี่ยบินโดรน ฟุบนี่บินโดรนนะ การบินโดรนเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน <laughs> โดนบินโดนรถโดนบินโดนรถ อันนี้บินขึ้นบินลงเดี๋ยวนะ ลุงยังงงกับโดรนวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี้น่าจะหมุนโดรนหมุน อันนี้บังคับยากไปหน่อย คือความละเอียดมันเยอะเข้าใจแต่ว่า บางทีมันก็ยากเกิน นะครับผมอ่ะนี่ก็ถ่ายรูปไป ก็มาประมาณนี้เฮ้ยเราสามารถเดินได้นะทุกคนระหว่างที่เราบินโดรนเห็นไหม วิ่งมาหาโดรนไหม เอ้ยโดดที่ มันก็เฟี้ยวอยู่นะ ถ้าเป็น Car Parking มันจะเดินไม่ค่อยได้ใช่ไหมมันจะเดินไม่ได้อันนี้เดินได้นะ อันนี้บังคับโดรนบังคับคน บังคับโดรนกับบังคับคนได้เลยในตัวนะผมใครจะถ่ายทำ อ่ะโอเคก็มาประมาณนี้ทุกคนนี่อ่ะกลับไปที่ เหมือนเดิม เดี๋ยวไปดูครับผมเกมนี้มันดีอย่างหนึ่งคือมันขึ้นรถได้แล้วนะปกติจะขึ้นรถไม่ได้นะ แต่ว่า Car Parking มันจะดีกว่า Car Parking อย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม คืออะไรได้ไหมดูนะกดปุ๊บมันจะวิ่งมา เปิดประตูได้ครับผม <laughs> ดูครับผมเปิดประตูลงรถนี่ อย่างเนียนอย่างเนียน ขึ้นรถ เปิดประตูโอ้ หัวติดนิดนึงนะแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ นะลงรถนี่ Car Parking ยังทำไม่ได้นะทุกคนนะเปิดประตูรถนะแต่ก็ มันก็เป็นแบบข้อจำกัดนะครับผม แล้วก็สำหรับคนที่ยังไงอะ เล่น Car Parking ไม่ได้ครับผมก็มาเล่นเกมนี้ได้นะครับผมลุงก็มาเล่นๆดูแซวๆเฮ้ยใครวะเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเราด้วย อีกหน่อยมันจะมีต่อยกันได้ปะเนี่ยเขา Update มาเรื่อยนะ เฮ้ยเพื่อนจะ drift โหดไปเปล่าเพื่อน เฮ้ยเพื่อน โอ้โหเกมนี้มันสามารถชนกันได้นะทุกคนมันชนกันได้แล้วก็สามารถปิด เปิดโหมด แบบไม่ชนกันได้หรือเปิดโหมดแบบชนกันได้นะ เดี๋ยวลุงลองไปชนคนดูเดี๋ยว ไปไหนละมันดิฟอยู่อ้าวมา แล้วมาแล้วมาแล้วปัง <laughs> ชนกันได้นะทุกคนนะ เดี๋ยวขอชนมันเอ้ยจะไปไหนนี่ไง ชนกันได้นะ แต่ลุงเล่นโหมดแบบชนกันได้ดีกว่าโหมดร้อนดิ นี่ไงชนกันเลยชนกันเลย ชนกันเลยเพื่อนชนกันเลย บวกเปล่าบวกเปล่าบวกเปล่า รถติดรถติดอ๋อ คือเกมเนี้ย คือเกม Car Parking กับเกมเนี้ยมันความคล่องตัวของรถมันต่างกันเพราะอะไรกราฟิกมันสูงไง มันก็เลยความคล่องตัวของรถมันต่างกัน ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นข้อดีข้อเสียของมันแล้วแต่เกม นะครับผม แต่เกมนี้จุได้ถึง30คนเลยนะต่อห้องนะเยอะมากนะทุกคนนะ นี่อ่ะเดี๋ยวลองไปดูด่านอื่นนี่ด่านที่มันเป็นแบบ นี่อันนี้สามารถ mark ได้นะนี่มา mark เส้นทาง มันก็จะ mark ไว้แล้วเราก็เอ้ยมีเพื่อนว่ะมีเพื่อนว่ะ แข่งว่าล่ะเพื่อน เฮ้ยมีบีบแตรได้ด้วยเดี๋ยวโอ้ยเผลอไปกดเบรก เฮ้ยมีกดท้าเข้าร่วมเหรอ ให้เข้าร่วมทำไมอ่ะ เดี๋ยวบีบแตรตรงไหนวะเมื่อกี้มันบีบแตรวะ บีบแตรตรงไหนก่อนนี่ไงแตร เจอละเจอแตรละ โหเสียงแตรอย่างเฟี้ยว เสียงแตรลั่นดีว่ะ แล้วเมื่อกี้เรา mark จุดไปแล้วนะทุกคนเมื่อกี้มันท้าลงทำอะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเรา mark จุดนะครับผม แล้วก็วิ่งไปนะ ไปที่ ลุงจะไปลองดูเมืองที่ไอ้นี่นะอุ้ยแรงกว่า Rx7 คันนี้ แต่งไว้แล้วด้วย โอ้แรงแรงแรงเราจะไปเมืองหลักนะเมืองที่เขาแข่งกันอะหลักๆเลย นี่ mark จุดก็ไปตามจุดได้เบรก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  ดำเนินการนี้เบรกดีหายนี่มาแล้วนะครับผมดูคนดิ อุ้ยคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาเล่นไปนี่มี คนแล้วนะ1 2 3คนกระจายกระจายนี่ไงอันนี้ด่านใหม่ทุกคนสนามบินใช่ไหมเดี๋ยวดูนะแผนที่มัน Update มาใหม่แต่ก่อนมันยังโหยังไม่ไกลขนาดนี้นะนี่ Update มาใหม่ นี่มันมีตรงนี้ด้วยแต่ก่อนมันมีแค่นี้เองนี่ อันนี้มาใหม่ตรงนี้อันนี้ไปเราไปที่สนามบินดีกว่า นี่นะ ไปครับผม warp ไปเลยไม่ได้เหรอ <laughs> ขี้เกียจขี่ ไปครับผม แรงอยู่นะเนี่ย Rx7 ไปทำลูกศรเลยครับ นี่แล้วเรา Update ใหม่ทุกคนลืมบอกไปนะมี NPC นะคือรถเนี่ยการจราจรอะไรเงี้ยดูดิดูดิชนได้นะทุกคนนะ แต่รถมันทื่อไปเลยนะเนี่ยมันไม่หลบให้เราเลยนะเราต้องหลบเองนะ มี NPC นะแต่สามารถปิดเปิดได้นะทุกคนนะโอ้อันนี้คือถนนเส้นใหม่นี่หว่าเนี่ย หรือเส้นเนี้ยสามารถแข่งทางตรงได้เลยทุกคนเนี่ยมันแน่ มา เดี๋ยวหลังค่อยมาแข่งดูนะครับผม ก็ใครที่เล่นก็ลอง โหลดมาเล่นดูใหม่นะครับผม ลุงเชื่อว่าหลายคนก็เคยโหลดมาเล่นนะครับผมแต่ว่ามันอาจจะเหงานะ คนไม่มีนะก็เลยแบบว่า ปิดไป ไม่ได้เล่นไป นะครับโอ้เลี้ยวผิดเลี้ยวผิดไปทางขวา โอ้ซัดเนี่ยถนนเส้นนี้เอามาซัดแข่งกันเลยเนี่ย ถนน Midnight เนี่ย มันแน่ หลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวา ซัดยาวๆ200กว่านะ มีคนทักมาว่ะเดี๋ยวนะ ทักอะไรมา ลองชนดูสักครั้งไหม บวกดูสักครั้งไหม โอ้โหชนแล้วแบบว่าแพบ มาก็ไม่เท่าไหร่นะ รับรางวัล ก็ชนแล้วอยู่เลยนะ แต่ก่อนยังไม่มีไอ้พวกนี้นะเดี๋ยวรถไม่พังว่ะ รถไม่พังอ่ะแต่ก่อนยังไม่มีพวกนี้เลยนะจราจร NPC เนี่ย อีก500 เมตรจะถึงจุดที่เรามาร์กไว้แล้วนะ ไปครับผม โอ้เส้นนี้แหละที่เราใช้แข่งกันแบบหลังถนนนะ เป็นเส้นที่ไปสนามบินเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเอ้ยถนนขาด ถนนขาดเหินโอ้ย ไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวสนามบินอยู่ไหน โอ้ทะลุต้นไม้เฉย กระตุกนิดนึงนะเนี่ยกระตุกนิดนึงไม่นิดอะเยอะเลยเนี่ยเจอคนด้วยวะใช่ปะอ๋อนี่จุด checkpoint สนามบินอยู่ในเนี้ยทุกคนแต่ว่าเข้าไม่ได้เดี๋ยวลุงลองแบบว่าลงจากรถนะ แป๊บนึงนะ ลงจากรถแล้วก็แบบว่าเดินขึ้นอะไรเงี้ยเฮ้ยทำไมลงจากรถไม่ได้อะ อ๋อเจอแล้วต้องจอดสนิท เนี่ยกระตุกมากเลยอะ มันร้อนไงทุกคนเครื่องมันร้อนเดี๋ยวลองเดินขึ้นไปข้างบนบันไดดูนะทุกคนขึ้นได้ไหม คือมันอิสระไหมลุงอยากรู้แค่นั้นเอง เพราะลุงเคยเล่นอยู่นะ เคยเล่นอยู่พักใหญ่เหมือนกันเกมนี้กระตุกนิดนึงแต่ว่ารู้สึกว่าจะขึ้นไม่ได้นะเนี่ยติด ฉากนะมันจะขึ้นไม่ได้มันไม่อิสระแบบ 100% นะ แต่ชอบอย่างหนึ่งก็คือ นี่แหละเอ้าค้างทุกคน คือขึ้นรถไม่ได้รถจอดไอ้ติดฝั่งนู้นแล้วแบบว่ามันเวลาเราขึ้นรถเราจะเดินมาฝั่งนี้ใช่ไหม มันแต่เราสามารถดันรถได้นะเนี่ยดู ตัวเราดันรถได้นะแต่ว่าการวิ่งงงๆกันนั่นแหละดันรถได้นะทุกคนนะ โคตรบ้าเลยดันรถได้ กดรูปพวงมาลัยก็จะขึ้นรถเลยเปิดประตูนี่อย่างเฟี้ยว มาโอเคทุกคนก็มาประมาณนี้ อันนี้ก็คือแผนที่ใหม่นะที่แบบมันเข้ามานะครับผมอันนี้ผมชน เก็บซะหน่อยมะ ได้เงิน นี่อันนี้ก็คือแผนที่ใหม่นะตรงนี้จะเป็นสนามบินใช่ไหม มีเครื่องบินด้วยนะครับผมแต่ว่าบอกเลยว่ากระตุกมาก นี่ไงเจอแล้วเครื่องบินนี่ เป็นสนามบินนะทุกคนก็จะมีเครื่องบินบินขึ้นบินลง นะครับผม โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม ก็นี่ใครอยากเล่นก็มาลองเล่นดูนะครับผม กระตุกมากเลย นะ โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ ลาไปที่นี้ครับผมมาอัปเดตเกมนี้นะเผื่ออนาคต Car Parking มันอาจจะแบบ ปิดหรือเปล่านะลุงก็ไม่แน่ใจนะ ก็อาจจะมาต้องมาเล่นเกมนี้กันหรือเปล่า นะครับผมแต่ว่าตัวละครมันทื่อไปหน่อย ก็มันออกแนวการ์ตูนนะ ออกแนว FiveM เลยนะครับผมตัวละครก็โอเคพอได้อยู่ นะครับผม โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายโยโฮ
And his name is John C.